พิเศษเนาะวันนี้ก็มาเปิดโตเหยื่อใหม่จากค่ายน้าใสเนาะนั่นคือตัวนี้เนาะตัวนี้เลยนี่ กบยาง Zapper เนาะ เจ้า Zapper เนาะก็จะประมาณนี้ นี่ เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบ่าวไซ สิมีผลงานบ่ได้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมาเนาะผลงานกบยาง Zapper เนาะนี่เต็มคำ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็น้าๆนักตกปลาทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับช่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็พาทุกคนมาออกหมายตกปลาอีกแล้วเนาะพิเศษเนาะนั่นก็มาเปิดโตเหยื่อใหม่จากค่ายน้าใสเนาะ นั่นคือตัวนี้เนาะตัวนี้เลยนี่ กบยาง Zapper เนาะ มีหลายสีให้เลือกเนาะนี่ วางจำหน่ายเลยเนาะอยู่ห้านน้าใส Fishing นี่เนาะตัวละสี่สิบห้าพันกีบเนาะเนี่ย เจ้า Zapper เนาะก็จะประมาณนี้ นี่ เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบ่าวไซ สิมีผลงานบ่ได้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชมมาลองมุมนี้เลยนะท่านผู้ชม เอา Zapper ลงไปนะ เดินลงมาเลย Nope. Oh no! เอ้า จะโดน บ้านหนาววะ โอ้ยลงมาแล้ว นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกมาเนาะผลงานกบยาง Zapper เนาะนี่เต็มคำ นี่เต็มปากเต็มคำเลยเนาะโอ้โห ตัวยังใหญ่เนาะตัวนี้ เดี๋ยววางคันเบ็ดก่อน นี่ Zapper เนาะเนี่ย เต็มคำเนาะเนี่ย ใส่ตัวนี้เกือบโลเนาะเนี่ยเทียบกับแขนบาไซเนาะนี่ ได้อยู่ประมาณ แปดเก้าขีดเนาะเนี่ยโอ้โหยังใหญ่เนาะกัดยังไกลเนาะ สับอุ้มลงมาเลย เอา มันมาเนาะ Zapper เผลอเป็นโดนนี่ <laughs> เอามันมาเดี๋ยวมาใส่เขาเก็บปลาหาที่กันต่อมาเก็บปลาเรียบร้อยเนาะตีกันต่อท่านผู้ชม ขวดไปอีกแล้วเหลี่ยมนี้เนาะเหลี่ยมมานเลย จุดนี้ มีตัวหรือเปล่า เผื่อมีสองตัวตัวยังใหญ่ น้ำตื้นๆมันอย่าไปมองข้ามเนาะพวกปลาใหญ่ๆมันมักอยู่ หลังจากนั้นก็มาตีไหลนี่เนาะเลาะปลาเนี่ย จังหวะตีปลาขอมันต้องตีเลาะแคมปลาสิไป เหลี่ยม ลัดปลามาเลย มาเหลี่ยมนี้กันต่อ ก็หนาลงนะ นี่ไป โคตรน่าโดนเลยนะ เอา สักดูนะ อืมจะ ไกลๆนะ กัดบ่ถือ โอ้ย กัดบ่ถือวันนั้นน่ะ โดดเสยเลย แบบนี้มันต้องขยับไปอีกแล้ว นี่เลยมองนี้เลยเมื่อกี้ โดดชัดตัวมันเลย ต้องตีเลยเลยไป นี่เหลี่ยมนี้เลย ปลาไม้นี่ก็กัดบ่ถือเลยบ่เอานะมันจะบ่ตาม
Nope.
โอ้ยกัดบ่ถือ ชมกัดบ่ถือตามอยู่ เตรียมนี้เลยแบบนี้ โอ้กัดบ่ถือ เบิ่งกล้องดูเห็นบ่ โอ้ โห โหดจัด มาแต้มสองท่านผู้ชม ผลงานกบยาง Zapper เนาะ มันหมานเนาะ นี่แต้มสองเต็มปากเต็มคำ โอ้เกือบคำเนาะก็จะได้สองแต้มเนี่ย เอามันมาเนาะเดี๋ยวน้าใสขอเก็บปลาหาที่กันต่อ มาเก็บปลาเรียบร้อยเนาะตีกันต่อ อีกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมีหลายตัว ตีอะไรกับแรงระแวง ไม่เกี่ยวกิ่งไม้ข้างหลังไม่สวยเลย เอานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิคำแล้วเนาะบ่าวไซกับเสร็จกลับแล้วเนาะเอามาสรุปผลงานการออกไม้เลยดีกว่าเนาะสำหรับการใส่เหยื่อกบยาง Zapper จากค่ายน้าใสเนาะ เป็นการเปิดโตเหยื่อที่อลังการนะท่านผู้ชม <laughs> บ่าวไซได้อยู่สองแต้มเนาะเกือบรอดนะนี่ ใส่เกือบโลหนึ่งแต้มเนาะแล้วก็ใส่ พอดีป่นหนึ่งแต้มเนาะรวมเป็นสองแต้มเนาะเวลาตีหน่อยเนาะ บ่าวไซมาก็เกือบคำแล้ว ได้ตีบ่พอเท่าไรก็คำเนาะเอาก็ถือว่าบ่าวไซรอดเนาะกับการใส่เหยื่อ Zapper Zapper เผอเป็นโดนเนาะมันหมานเอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้าใสเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย